สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้นำข่าวดี มาบอกอสม.ทั่วประเทศครับอสม.รับของขวัญปีใหม่ เงินเพิ่มพิเศษ500 บาท3เดือนรวมเป็น 1,500 ครับ ข้อมูลนี้จากเพจ หมอตีสาธิตปิตุเตชะครับ ซึ่ง นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้โพสต์ ทางเพจเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาบอกว่าความพยายาม ของทีมงานสาธารณสุขต่อสู้จนผ่านการอนุมัติครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับผมอันนี้เขาโพสต์ในเพจนะครับ เพจรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้บอกว่า มีรูปภาพด้วยนะครับของขวัญปีใหม่จากใจหมอตีให้ค่าตอบแทนพิเศษอสม.เพิ่ม3เดือนตั้งแต่มกราถึงมีนา64นะครับ ก็ เป็นค่าตอบแทน เสี่ยงภัยโควิด -19 นะครับซึ่งเดิมอสม.จะได้ถึงเดือนธันวาคม และขณะนี้ ความพยายามของทีมงานสาธารณสุขได้ ขอไปอีกจากรัฐบาล ก็เรียกว่า ต่อสู้จนสำเร็จว่างั้นอสม.จะได้ของขวัญปีใหม่ได้ต่ออีก3เดือนมกราคมกุมภามีนาเดือนละ500นะครับสอดคล้องกันกับ นายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็พูด ในวันที่ 7 ธันวาคม 2563 ท่านมาให้นโยบายและมาพบกับอสม.ที่โรงพยาบาลจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาให้นโยบาย3หมอ นะครับก็มีคณะอสม.จังหวัดบุรีรัมย์เข้าร่วมประชุมฟังบรรยายจำนวนมากมายนะครับ ในวันที่ 7 ดังกล่าวนั้น นายอนุทินชาญวีรกูลก็ได้พูดถึงเรื่องค่าตอบแทนบอกว่า นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับปากกับ ท่านแล้วท่านอนุทินแล้วว่า นายกให้อีก3เดือน เพื่อให้กำลังใจกับอสม.เพราะว่าอสม.ทำงานอย่างดีแข่งขันป้องกันโรคโควิด -19 ได้นะครับ ก็ได้รับเสียงตบมืออย่าง ล้นหลามในห้องประชุมนั้นอสม.ตบมือนะครับเนื่องจากได้ฟังคำจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วว่านายกรัฐมนตรี อนุมัติให้อีก3เดือนมกรากุมภามีนานะครับ ซึ่ง ดูหน้าท่านนายกครับท่านยิ้มแย้มแจ่มใสครับรูปนี้ยกมือ5นิ้วนั่นหมายถึงให้เดือนละ500ต่อไปอีก3เดือนนะครับขอแสดงความยินดีกับอสม.ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ